สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักเช่นเคยค่ะพี่น้องมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับของ5ลาวนะคะพี่ใจก็พามาสรุป5ลาวของวันที่12เราไปสรุปผลกันเลยว่าออกอะไรบ้างนะคะพี่น้องจ๋ามาลาวสตาร์ก่อนเลยลาวสตาร์หมายลาวสตาร์ผลที่ออกนะคะ19517นะคะพี่น้องจ๋า95นะคะมาในวิ่งรูดข้างบนนะคะ195 3ตัวนะข้างบนเข้านะคะ195นะคะแล้วก็เข้าที่วิ่งรูด5นะคะเลขพี่น้องของ2เนาะพี่ใจพูดประจำอยู่นะว่าระวังสีแดงด้วยนะคะให้ระวังสีแดงด้วยเนาะก็จะมาในรูดนะคะ95แล้วก็17นะคะ17ก็ไม่มีนะคะพี่น้องจ๋าลาวสามัคคีนะคะต่อไปลาวสามัคคีผลที่ออกนะคะ86508นะคะ65มาคู่เลยจ้ะพี่น้องจ๋า65นะคะมาในรูดนะคะมาคู่ได้2เด้งเลยนะคะพี่น้องอันนี้นะคะสำหรับ0880ก็มาในชุดรวมนะคะมาคู่เหมือนกันนะคะพี่น้องตัวเด่นมาคู่เหมือนกันนะคะเข้าที่ตัวกลับเนาะนะคะพี่น้องอ้อตัวตรงก็มีค่ะพี่น้องตัวตรงก็มีนะ08นะคะพี่น้องในชุดรวมต่อไปลาว VIP ค่ะลาว VIP ผลที่ออกนะคะ02960นะคะพี่น้องจ๋า29 29 29จะมีในชุดรวมนะคะที่เด่นสู่2นะคะแล้วก็จะมี29นี่นะคะพี่น้องจ๋า029ก็029 029 3ตัวออกเหมือนกันนะคะเข้า3ตัวข้างบนเนาะแล้วก็สำหรับวิ่งรูดไม่เข้านะคะวันนี้วิ่งรูดของเรา VIP หลุดทั้งเลขพี่น้องและก็เลขตัวเด่นนะคะพี่น้องจ๋าต่อไปสามัคคี VIP ค่ะสามัคคี VIP ผลที่ออก10191นะคะพี่น้องจ๋า01ก็มาในตัวเด่นชนกันในชุดรวมนะคะตัวเด่นรวมแล้วก็เข้าที่01ตรงๆเลยนะคะพี่น้องจ๋า01ข้างบนมาคู่กันเหมือนกันนะคะแล้วก็91ค่ะพี่น้อง9119นะคะมีแต่ข้างบนค่ะพี่น้องจ๋ามีแต่ข้างบนเนาะ19ชุดจับคู่ให้จับคู่ด้านบนนะคะสำหรับอันนี้ก็เข้าทั้งชุดรวมตรงๆแล้วก็ตัวเจาะนะเข้าตัวเจาะแล้วก็เข้าที่เด่นวิ่งรูดศูนย์ด้วยนะคะเข้าที่รูดศูนย์นะต่อไปลาวสตาร์ VIP ค่ะพี่น้องลาวสตาร์ VIP ผลที่ออก842 7มาหมดเลยพี่น้องจ๋า4ก็มา07มาคู่เลยนะคะ07ก็มาในชุดรวมในตัวเด่นนะคะพี่น้อง นะคะ ตัวชุดรวมแล้วก็4224นะคะพี่น้องก็มาในตัวเด่นเหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋า มาในเด่น2ชุดรวมก็ แล้วก็ เด่นแยกรอบด้วย โอ้โชคดีเลยตัวนี้ใครรูดใคร ถ้าใครจับคู่ก็ได้หมดเลยนะคะพี่น้องจ๋า มาทั้งชุดรวมมาทั้ง ตัวเด่นนะคะพี่น้องจ๋าก็ยินดีกับพี่น้อง FC นะคะที่เข้ามาจับหยิบมาจับเอาตัวเลขสวยๆกันนะพี่ใจก็ โชคดีอยู่นะวันนี้นะคะพี่น้องก็โชคดีใส่กระปุกอยู่นะคะ โอเคพี่น้องจ๋าเราไปต่อกันของวันที่13กันเลยก่อนจะไปรับชมกันเราก็มาฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมจ้าพี่น้อง วันนี้ก็วันเข้าพรรษาฝนตกเนาะ นะคะพี่น้องก็โมทนาสาธุกับทุกท่านที่ไปทำบุญกันด้วยนะคะ นะคะพี่น้องเราก็มาต่อกันเลยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับวันที่13วันนี้พี่ใจให้เด่นอยู่ที่012แล้วก็มีตัวจับคู่ด้านบนให้นะคะ2ตัว3ตัวก็สามารถหยิบจับได้เลยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับ0พี่ใจก็วางที่01 02 04ต้องเอา07ไปด้วยนะคะ05มินมีแล้ว02พี่ใจวางไว้นะคะ09ก็ต้องเอา06ไปด้วยตามนี้นะคะที่พี่ใจวางตัวที่พี่ใจไม่ได้ขีดสีแดงไม่ใช่ไม่มานะคะ มาได้เหมือนกันเอาที่พี่น้องชอบตัวไหนนะคะพี่น้องชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้สำหรับ แยกเด่น5ลาววิ่งลูดนะคะ ด้านนี้พี่ใจก็จะ เขียนพูดทุกวันนะคะว่าเน้นลูดเนาะเพราะบางทีตัวเด่นมาไม่ตรงเพื่อนๆก็น่าจะเห็นอยู่เวลาดูคลิปมาที่ผ่านมานะคะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกันกับชุดรวมนะคะเด่นรวมอันนี้คือหมายถึงเด่นรวมจับคู่เพื่อจะมาเปรียบเทียบกับ เด่นแต่ละรอบนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็ ไอตัวสีแดงนะคะส่วนสีแดงเขาก็สามารถมาคู่ได้นะคะสำคัญเหมือนกันนะคะพี่น้องก็เอาที่พี่น้องชื่นชอบนะคะพี่ใจก็วางไว้ให้ดูนะคะพี่น้องชอบแค่ตัวไหนก็หยิบจับตัวนั้นไปนะคะเพียงแต่อธิบายฟังว่าเขาเคยมาด้วยกัน47 96เนี่ยชอบมาด้วยกันนะคะพี่น้องจ๋า ก็สำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะพี่น้องขอกำลังใจก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ คลิปต่อๆไปกับช่องน้อยๆที่กำลังไต่เต้าหัดคานหัดเดินนะคะพี่น้องจ๋าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกๆวันและตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ